เพื่อนๆลองดูย่ำมานั่นแหละโอเคยืนตรงนี้ก่อน ชี้นาชี้ข้าว ดูรอยปักดำนะครับ
มันก็ยากนะเนี่ย
สวยงามลงก็ขาจมไปครึ่งหนึ่งนะครับลองมาล่ะ
ไม่
ลองก็ได้ครับเพื่อนๆหนูหยิบอันเล็กก็ได้ครับหยิบอันเล็ก
No.
เนี่ยอันเล็กเนี่ย อันนี้ครับหยิบขึ้นมา ถือขึ้นมาแล้วก็ดึงมือหนึ่งถือมือหนึ่ง นั่นแหละครับ จับไว้อย่างนี้ จับไว้นะครับนี่ ถ่ายพ่อจับไว้นะครับนี่แล้วเราก็จับอย่างนี้ใช่ไหมเราก็จับโคนข้าวนะครับ จับขึ้นอย่างนี้ ปึ๊บนี่แล้วเราก็โยนไปเลยครับ นั่นแหละ
เฮ้ย
มาทางนี้มั่งดิมา โอเคหยิบแล้วก็โยนเลย ดึงขึ้นนั่นแหละโยน เอาละครับเดวินมาซ่อมข้าวนะครับ <laughs> เอาไป โยนหลายที่มากครับเอา
โอ้โหมันหลุดมาเยอะอ่ะ มาช่วยถือก่อนอ่ะหนูดึงหนูจับไว้
จับแน่ๆนะพอจะดึงออก เอาเลย มาโยนไว้กับพื้นก่อนก็ได้ถือไว้ที่มือก่อนนั่นแหละดึงทีละครับ โยนเลยนั่นแหละไปทางอื่นบ้างไปทางนู้นบ้างตอนนี้มันนี่โอ้โหมีคนลอยล้มตรงนั้นเลยครับหลุมบานเลยครับ มีคนล้มอยู่ตรงนั้น
ครับ นี่ครับเป็นไง ดึงได้ไหมหนูจับนั้น
เด้อดึงขึ้นอย่างนั้นแหละจริงๆมันต้อง เอาไปปักดำด้วยนะครับมันถึงจะติดดีแต่นี้เราใช้วิธีการโยนเขาเราไม่อยากย่ำโคลนใช่ไหมครับ เราก็จะโยนไปที่รูโคลนนั้นโอ้โหตั้งเลย ดูดวินโยนนะครับ โอ้โหเดี๋ยวดู daddy โยนนะครับจะไปไกลแค่ไหน โอ้โห
มามั่ง
เอาไปครับ
นี่แหละ
เอาแล้วครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเดี๋ยวดู daddy นะครับดู daddy นะนี่นะครับ โอ้โหโอเคไป เอาครับเดินไปเรื่อยๆนี่เราไปตรงน้ำนี่ตรงนี้แหละครับ โอเคตรงนี้แหละ จัดไปเลย
เย้
โอ้วันเบลเลอร์ โอ้ย
เฮ้ยเย้
ยังเซียนนี่นะครับเดี๋ยวดู daddy บ้างนะครับโอ้โห โยนผิดเรดาร์ครับเอา ไปนู่นทางนี้เลย เฮ้ยโอ้โหมีใกล้ๆนี้ด้วย
เป็นยังไงบ้างครับสนุกมาก
ว้าว
เอาละครับ โอ้โห
คนใหญ่เลยนะ
เอาเลยครับ โอ้โหสุดยอดมากโอ้โหไปอยู่นู่นเลยครับก้อนใหญ่
ค่อยมาโยนใหม่
อุ้ย พอแล้วเหรอครับดูติดเสื้อผมครับ ติดเสื้อผมสองต้นโอเคโยนไปเลยครับ โอเคเอานั่นแหละ หนึ่งต้นนี่จะเป็นไหลเมล็ดข้าวมากเลยนะครับ
ครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเรามาดูการเติบโตของข้าวมันนะครับว่า โตขึ้นเรื่อยๆจะเป็นยังไงเราจะพาดาวินมาย่ำซ่อมข้าวกันครับผมพามาครับ ตอนนี้ดวินก็มาอีกแล้วนะครับมากับพร้อมกับเสื้อ skibidi ครับตอนนี้เปลี่ยนชุดมาลุยโคลนแล้วเป็นไงจะซ่อมข้าวครับเพื่อนๆดูทุ่งนาโอ้ยนาดำครับ เป็นไงครับจะรอดหรือจะร่วงเดี๋ยวมาดูกันครับผม ไปเลย
เนี่ยครับเราต้องไอ้นี่ก่อนครับเดี๋ยว พ่อเอานี่หลบให้ก่อนหนูจะได้เดินครับ
มากตรงเนี้ย
โอ้เป็นไงครับ เคลียร์จะล่วงหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมทำทางเดินให้ดวินก่อน การดวินล่วงนานะครับ นี่
เกือบร่วง
เกือบล่วงนะครับ
มันลอยน้ำเลย
นี่โอเคมาทำทางหลบให้แล้ว
เดี๋ยวดูก่อนนะครับจะให้ดวินไปซ่อมตรงไหนดีเดี๋ยวมองละ
โอเคนี่แหละตรงนี้แหละ
ลงเลยใช่ไหม
ไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเอาหนัก
โอเคไปแล้วครับนี่
ตรงนี้นะ
ตรงนี้ก็ได้ครับนี่เดี๋ยวเราจะปักลงตรงนี้แหละ โอ้ยลงทีหายไปเลยครับเพื่อนๆลองดูไม่เป็นไรเราเหยียบได้ครับจะเหยียบทีละขาทีละขา ลงมาทีละขา ก้าวลงมาครับ ลองดูนี่ลองเหยียบลงตรงนี้เลยนี่ขาเดียวลองดู ขาเดียวก่อนฟึบ โอเคไม่เป็นไรเหยียบลงมาเลย ขาหนึ่งก่อนอีกขาหนึ่งก้าวมาตรงนี้ เอาละครับมา <laughs> ลงมาดิ เดี๋ยวเราจะซ่อมตรงนี้ครับเป็นไง
กู
เอาปะ
อยากไปตรงนั้นน่ะ
หนูก็ลงมาเหยียบตรงนี้ก่อนดิหนูไม่ต้องกลัวครับ เหยียบลงมาเลยนี่ไง เหยียบไปเลย หนูจะกลัวทำไมล่ะครับเหยียบลงไปเฉยๆนั่นแหละ แล้วก็ก้าว
โอ้ย
ไปเลย
พ่อ
ก้าวไปเลยครับก้าวไปเลย
ติดทู
<laughs> โอเคครับไม่รอดสำหรับงานนี้ โอเคนี่ไงเห็นไหมนี่เดี๋ยวพ่อจะดำให้ดูนะครับนี่มานี่ เวลาเราซ่อมข้าวนะครับนี่ เราก็หยิบเข้ามานะครับนี่เห็นไหมนี่เราก็จับประมาณนี้นะครับนี่แล้วเราก็ทิ่มลงไปเลยฟึบนี่เป็นไง มันก็ขึ้นมาเห็นไหม
ไหนขอร้องหน่อย
นี่ไงนี่เราก็ทิ่มลงไปเอาดิ
พ่อขอหน่อย
เดี๋ยวกลับไปนะเห็นปะ ปักลงไป อย่างนั้นแหละครับเยี่ยมมากนี่แหละ <laughs> โอ้สุดยอดมากเลยครับ เดวินดำนาครับผม เหยียบลงมาเลยไม่ต้องกลัวนี่ไงโอ้โหเหยียบได้สบาย มายกขาทีละข้าง ยำมา นั่นแหละ
สนุกมาก
โอเคยืนตรงนี้ก่อน ยืนไว้นะดำไหมปักลงไปเลย ปักลงไปเลยครับจิ้มลงไปลึกๆอย่างนั้นแหละเยี่ยมมาก
โอเคปักลงไปเลย นั่นแหละเยี่ยมมาก ได้ไหมนี่จะดูพ่อปักนี่เป็นไง
จับมือกันหน่อย
ให้จับมือกัน โอ้ไปต่อได้ไหมครับ
นะให้เราเนี่ย
โอ้โห หุยเกิดไฟไหม้ครับเขาทำอะไรกันเนี่ย มีคนเผาหญ้านะครับผมโอ้โหโลกร้อนเลยเนี่ย
โอ้ย คนติดเลย
เป็นไงโอ้ดูครับ ดูชุด skibidi ของพี่แกโอ้ยสุดยอด นักดำนานะครับผม ยังเดือด
เพื่อนๆจับมือกันหน่อย
จับมือกันด้วยครับโอ้เย่ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
ผมเติมโคลนให้
ยังเดือด
เอ้ยที่ผมเห็นหางปลาครับเพื่อน
ไหนอะไหนอะ